สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2568 ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสนะคะ บางสถานการณ์อาจจะสลับกันได้ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ฮาลอแฟนค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ เก้าดาบ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไหมอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมา เธอเทฉัน ฉันเทเธออะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ทักก็ไม่ทัก ไม่เอาก็ไม่เอาอะไรประมาณเนี้ย ก็คือไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมกัน ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเด็ดขาดนะคะ อีโก้สูงมากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยอมกัน ขิงก็ราคาก็แรงนะคะ หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปัญหาเยอะมากๆนะคะ ตั้งแต่คุณรู้จักคนคนนี้ ตั้งแต่คุณแบบมีความรู้สึกกับคนคนนี้ ตั้งแต่คบกันมาอะไรเงี้ย ปัญหาแต่ละวันไม่เว้นเลยนะคะ ปัญหาแต่ละเรื่องนะคะ เป็นปัญหาที่สร้างความ toxic นะคะ ให้กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำให้คุณนอนไม่หลับเลยทีเดียว คุณกลายเป็นคนนอนน้อยไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะส่งผลกระทบกับสุขภาพด้วย หรือบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ สิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ หรือสิ่งที่เขาต้องการเราก็ไม่สามารถให้เขาได้อย่าง 100% เป็นความสัมพันธ์ที่ขาดขาดเกินเกินนะคะมามาหายหายนะคะ บางคนเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ มีแหละมีคนรักแหละ แต่ก็เบื่อเซ็งนะคะ กับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ เนาะหรือบางคนก็เลือกที่จะ พักเบรกความสัมพันธ์ ไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่เหมือนกับว่า ให้เวลา กันและกัน ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวไปก่อนขออยู่คนเดียวสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ได้เลิกกันหรอกแต่เหมือนกับว่า relationship ก็มีระยะห่าง ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณค่ะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนกันยายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ก็ยังประคองอยู่นะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ <coughs> The Fool ค่ะ และเป็นไพ่8เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนกันยายน ในความสัมพันธ์ก็ยังมีการประคับประคองอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่า ไม่กดดันมากขึ้น เหมือนกับที่ผ่านมา บางครั้งบางทีมันเครียดมากจนเกินไป จริงจังมากจนเกินไป หรือกดดันความสัมพันธ์มากจนเกินไป ในช่วงเดือนกันยายนนี้แม่มองว่า ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ค่ะนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ไม่ตึงมากจนเกินไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูเคร่งเครียดนะคะ ไม่ตึงมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หย่อนยานมากจนเกินไป อยู่ในช่วงเวลาของการที่ประคับประคองสบายๆนะคะ ไม่ซีเรียสมากมายในความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ มีภาระมีอะไรต่างๆที่ตามหน้าที่ของตัวเองไป ก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แต่เพียงแต่ความสัมพันธ์มันจะไม่ได้ตึงมากเกินไป ไม่ได้หย่อนมากเกินไปนะคะก็คือไม่ตึงไม่หย่อนนั่นแหละนะในความสัมพันธ์นะคะ ก็ ในช่วงกันยายนนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะ โฟลว์สบายๆมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ Empress ค่ะ <coughs> ไพ่ High Priestess นะคะ Judgment ค่ะ <coughs> และเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่หมายมองว่าตัวคุณเอง ก็ยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอยู่นะคะ เขายังเป็นสมการ เขายังเป็นตัวแปร เขายังเป็น คำตอบที่ใช่ ในณเวลานี้สำหรับตัวคุณ คุณก็ไม่ได้มองหาใครอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้ก็ยังเป็นคนที่ใช่ ก็ยังเป็นคนที่คุณยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เนาะ แล้วก็คุณก็คิดว่า ในช่วงนี้มันอาจจะต้องนิ่งๆกันไปก่อนก็จริงนั่นแหละ คุณเข้าใจในความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ว่าเอ้ยมันไม่ต้องหวือหวาตลอดเวลาก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้ตึงแล้วก็ไม่ได้หย่อนมากจนเกินไป ตัวคุณก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มั่นคงมากมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเหมือนกับตัวคุณและตัวเขา อาจจะมีการที่สื่อสารนะคะ เพื่อที่จะบอกความต้องการลึกๆในใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์นี้ด้วย ใช้เวลานะ คุณอยากจะใช้เวลาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้เปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนใจ เพียงแต่ว่า อยากให้มันนิ่งมากกว่านี้ นะ คือสบายมากกว่านี้ ไม่ซีเรียสมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกัน <coughs> ไพ่ Emperor ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ Lover นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาววันจันทร์ มีชาววันศุกร์นะคะ มีชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม มีชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไร ตัวเขาเองยังสัมผัสได้ถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองพร้อมนะคะที่จะเป็น backup พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะหยิบยื่นในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นน่ะ มันมีความห่วงใยอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้แสดงออกมาเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ชัดเจน แต่ว่า มันก็ชัดพอที่จะทำให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ไปไหนนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะเป็นไพ่7ดาบค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่6เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่าน่า จะมีการพูดคุยสื่อสารให้โอกาสนะคะในการปรับปรุงความสัมพันธ์เนาะ มีทั้งการสื่อสารแบบตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็มีทั้งการแบบสังเกตนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้จับผิดนะ แต่สังเกตเพื่อที่จะแบบ เข้าใจในสิ่งที่พูดในสิ่งที่ทำอะไรเงี้ย คือบางครั้งบางทีคนเราคบกันมันไม่ต้องถามไปซะทุกเรื่องก็ได้ หัดสังเกตหัดใส่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ Strength ค่ะ 3ดาบ 1ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่9ไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่า ปัญหาต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ พูดคุยได้จัดการได้จัดการเลย อย่าปล่อยให้มันแบบคาราคาซังจนเป็นปัญหาใหญ่สะสมในอนาคตนะคะ คนเราเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวัน เพียงแต่ว่าต้องอาศัยความจริงใจ เอาใจใส่นะคะ พูดคุยสื่อสาร แก้ไขปัญหาณปัจจุบันและปัญหาที่คาราคาซังก็ค่อยๆแก้ไป คือไม่ปล่อยปละละเลยนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ